The สองพันยี่สิบหก Suzuki Ertiga เป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่ลงตัวระหว่างความกว้างขวางความประหยัดน้ำมันและเทคโนโลยีที่ครบครันในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Suzuki ได้พัฒนา Ertiga ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยขึ้นพร้อมทั้งอัปเกรดฟีเจอร์ เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวและผู้ใช้รถที่ต้องการความสะดวกสบายการออกแบบภายนอกของ Ertiga สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ขับขี่กลางคืนและกันชนหน้าที่ปรับปรุงให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่นเพิ่มความหรูหราและปราดเปรียวพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมบุคลิกให้ตัวรถดูพรีเมียมภายในห้องโดยสารของ Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก กว้างขวางและสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระและสามารถปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระวัสดุตกแต่งภายในใช้โทนสีใหม่และเพิ่มรายละเอียดแบบโครเมียมเพื่อให้ดูหรูขึ้นระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินตลอดการเดินทางด้านสมรรถนะ Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเทคโนโลยีสมาร์ทไฮบริดช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะปรับการทำงานให้ราบรื่นและตอบสนองดีขึ้นเหมาะกับการขับในเมืองและเดินทางไกลช่วงล่างถูกปรับปรุงให้เกาะถนนและนุ่มนวลมากขึ้นระบบพวงมาลัย power ไฟฟ้าช่วยให้การบังคับเลี้ยวง่ายแม้ในพื้นที่แคบด้านความปลอดภัย Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์ถอยหลังเพื่อช่วยจอดรถรุ่นนี้ยังมีโครงสร้างตัวถัง ที ซี ที ของ Suzuki ที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกและเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารการใช้งานจริงของ Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก ถือว่าตอบโจทย์ครอบครัวและผู้ใช้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยการผสมผสานระหว่างพื้นที่ใช้สอยที่กว้างเทคโนโลยีที่ทันสมัยความประหยัดและความปลอดภัยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Ertiga จึงยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมในตลาด เอ็ม พี วี ของไทยสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลายและคุ้มค่า Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ติดตามชมรีวิวเต็มของเราและหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถรุ่นใหม่และรีวิวเชิงลึกทุกสัปดาห์ขอบคุณครับติดตามพวกเรา SZ Auto Review เพื่ออัปเดตข้อมูลยานยนต์ล่าสุดเสมอ สองพันยี่สิบหก Suzuki Ertiga รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบเพื่อตอบสนองทั้งความต้องการของครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่มีความคุ้มค่าเป็นพิเศษด้วยความยาวตัวถังประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้ Ertiga มีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะสำหรับการขับในเมืองแต่ยังคงความกว้างภายในที่สามารถรองรับการเดินทางระยะไกลได้สบายเบาะนั่งแถว สาม สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากถึง แปดร้อยสาม ลิตร เมื่อพับเบาะหลังทั้งหมด การออกแบบภายในเน้นโทนสีน้ำตาลเข้มและลายไม้ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นหรูหรา พร้อมระบบปรับอากาศแยกส่วนด้านหน้าและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังเพื่อความเย็นสบายทั่วถึงทุกที่นั่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสามารถควบคุมระบบเสียงและโทรศัพท์ได้ โดยตรงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยลดความเหนื่อยล้าระหว่างการขับทางไกล ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก เสริมระบบ Hill Hold Control สำหรับการออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยเบรก บี เอ เสริมพลังหยุดรถอย่างมั่นใจโครงสร้างตัวถัง ที ซี ที ยังคงเป็นจุดเด่นในการปกป้องผู้โดยสารจากแรงกระแทกระบบ ISOFIX สำหรับติดตั้งเบาะนั่งเด็ก ช่วยให้ครอบครัวใช้งานได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เค สิบห้า บี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบ Mild Hybrid ที่ประกอบด้วย Integrated Starter Generator ไอ เอส จี และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เพื่อช่วยเสริมแรงบิดขณะออกตัวและประหยัดน้ำมันโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กม.ลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมในกลุ่มรถ เอ็ม พี วี การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลระบบกันสะเทือนหน้าแบบแมคเฟอร์สันสัตและด้านหลัง torsion beam ถูกปรับปรุงให้รับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมเสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยการบุฉนวนกันเสียงเพิ่มเติม Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงเป็นรถสำหรับครอบครัวแต่ยังเหมาะกับการใช้งานเป็นรถโดยสารเชิงพาณิชย์เช่น Grab หรือรถรับส่งพนักงาน เพราะมีความทนทานคุ้มค่าและค่าบำรุงรักษาต่ำราคาเปิดตัวคาดว่าจะอยู่ในช่วง เจ็ดแสนห้าหมื่น แปดแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ถ้าคุณกำลังมองหารถ เอ็ม พี วี ที่มีความกว้างขวางประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีครบ และราคาสมเหตุสมผล Suzuki Ertiga สองพันยี่สิบหก คือคำตอบติดตามรีวิว และการทดสอบขับจากช่องของเรา SZ Auto Review เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆขอบคุณครับ